ในห้องเรียนที่แสนสนุก เด็กๆหัวเราะและเล่นกัน โดยไม่รู้ว่ามีไวรัสตัวร้ายที่มองไม่เห็นอยู่รอบๆพวกเขา ไวรัสลอยอยู่ในอากาศ อยู่บนโต๊ะ อยู่ตามพื้น เกาะติดกับสิ่งของต่างๆ ในห้องเรียน ในขณะที่ทุกคนอยู่ในห้องเรียน ไวรัสตัวร้ายเตรียมที่จะเกาะติดที่มือ เสื้อผ้าของเด็กๆ เสียงจามดังขึ้น เสียงไอดังขึ้น เพื่อนในห้องบอกห้องเราต้องมีไวรัสตัวร้ายแน่เลย นาโนบอกเพื่อนๆว่า พวกเราไม่ต้องกลัวหรอก เราแค่ทำตามที่คุณครูบอก การล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดทำความสะอาดสิ่งของและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อนๆ ในห้องทำตามที่นาโนแนะนำและเหมือนที่คุณครูบอกในห้องเรียน โดยทุกคนฝึกฝนทุกวันสร้างสุขอนามัยที่ดี แล้วก็ใช้มือปิดปากเวลาไอหรือจามด้วยนะคะ ล้างมือก่อนดีกว่า กดสบู่ให้เพียงพอกับมือที่เปียกน้ำ ขัดถูพื้นผิวทั้งหมดของมือ รวมถึงหลังมือ ระหว่างนิ้วและใต้เล็บ นับในใจ หนึ่งถึงยี่สิบ แล้วล้างออก แค่นี้ไวรัสก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย